โอเคครับทุกคนและในคลิปวันนี้นะครับทุกคนผมได้ต้นนี้มาแล้ว Bone Blossom นั่นเองนะครับทุกคนเพื่อนๆดู oh my god ซึ่งเป็นต้นใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็คือเรานะครับต้องทำ quest ตรงกลางให้ครบนั่นเองนะครับทุกคนนี่เลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการทำครบแล้วนั่นเองนะ เพื่อนๆดู oh my god ถ้าเราอยากทำอีกนะครับ เราก็ต้องใช้ Robux เนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งเพื่อ restart นั่นเองนะครับทุกคนก็น่าจะเริ่มใหม่หมดเลยป่ะทุกคนถ้า restart เนาะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นเราเอาอันนี้ก่อนนะครับตรีชุบลบอันนี้ขึ้นเอ้ยไม่ใช่ลบสิเอาเมล็ดนะครับทุกคนเรียบร้อย เอ๊ะแต่รู้สึกว่าต้นเฟิร์นเหมือนได้สองเมล็ดปะเฮ้ยอ๋อไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกทุกคนช่างมัน <laughs> เรามาปลูกต้นนี้กันดีกว่านะครับทุกคนแล้วก็ water รดน้ำนะครับเพื่อนๆรดน้ำลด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 นี่สี่เปอร์เซ็นต์แล้วสี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮึบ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 เดี๋ยวนะผมกลัวว่ะ กลัวอย่างหนึ่งก็คือกลัวไปใช้อันนั้นลบนี่ย้ายมาตรงนี้เลย โอเคสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์แปดเปอร์เซ็นต์สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วเพื่อนๆ ใช้บัวรดน้ำให้หมดเลย เพื่อต้นนี้ให้มันโตเร็วๆ <laughs> เพื่อต้นนี้ต้นเดียวเลยเนี่ย แล้วตะกี้นะครับผมก็สุ่มได้ตัวทีเล็กเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะรีวิวให้วิดีโอหน้ารีวิวทั้งหมดเลยแล้วกันทุกคน นี่แปลว่าผมได้สัตว์เลี้ยงครบแล้ว แล้วก็ได้ต้นใหม่มามามาแล้วนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็เหลืออยู่ต้นหนึ่งอ่ะเพื่อนๆก็คือต้นอ่าเนี่ยฟอร์ดไลท์เนี่ยอะไรอ่ะฟอร์ดซีไลท์หรือเปล่าทุกคนมันอ่านแบบนี้ปะช่างมันทุกคนเรามาเอา Bone Blossom ก่อน Bone Blossom เขาบอกว่าโหดกว่า candy แล้วก็ราคาเริ่มต้นนะครับทุกคนลูกธรรมดาเนาะอยู่ที่หนึ่งแสนเลยนะเพื่อนๆค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะแสนห้าไหมอ่าแสนห้าเลยนะครับทุกคนขั้นต่ำของมันเนาะแต่ว่าของมันนะครับทุกคนอ่าลูกเล็กสุดๆนะครับก็คือสี่กิโลนั่นเองนะโอ้โอ้ไอ้นี่พุ่งชนทีโตเลยว่ะเพื่อนๆ <laughs> เอ้าไอ้นี่วิ่งชนทีโตเลยเหรอ <laughs> ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ สามเขา ขอบคุณมาก ดูตัวสิครับ ดูดูต้นมันเพื่อนๆ ต้นมันใหญ่มากๆเลยอ่ะ ต้นมันนะครับทุกคน เหมือน candy เลยเนาะ เหมือน candy เลยนะครับ แต่ว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู เราทำสูตรเลยดีกว่าเพื่อนๆ เรามาทำสูตรเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะทำการวางแมวมูนนั่นเองนะครับทุกคน อ่า แมวมูนนะครับ เราจะวางช่วงในไดโนเสาร์อันนี้นะครับ ประมาณหนึ่งนาที อ่ายี่สิบวิเอ้ยหนึ่งหนึ่งนาทีสิบเจ็ดแล้วกันทุกคนประมาณนี้เนาะหนึ่งนาทีสิบเจ็ดเดี๋ยวเราเตรียมแมวมูนไว้ด้านล่างก่อนนะครับชูประมาณหกตัวนะครับ แมวมูนนะ เราใช้เลเวลเยอะๆเลยแล้วกัน นี่แมวมูนชึบชึบขอเอาพวกนี้ออกก่อนนะครับ moon cat ไหนเอ่ย อันนี้เลเวลยี่สิบสองเลเวลสี่สิบโอ้โหอันนี้เลเวลสี่สิบเลยเว้ย แล้วก็สิบเก้า แล้วก็สามห้าโอเค ประมาณนี้เพื่อนๆ เรามารอดูเวลาของตัวนี้กัน ผมไม่รู้ว่ามันจะใหญ่หรือเปล่านะครับทุกคน แต่ผมคิดว่าน่าจะใหญ่นะ ใช่ ผมคิดว่าน่าจะใหญ่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมอย่างอื่นก่อนนะครับ ก็คือเป็น ที อาร์ นี่ที่ย้ายเลยนะครับ โอเค มารอมารอลุ้นเลย มารอลุ้นเลย ใกล้แล้วเพื่อนๆ ใกล้วางแมวมูลแล้วตอนนี้นะครับ มารอลุ้นกัน มารอลุ้นกัน โห ดูบ้านของเพื่อนผม ตรงข้ามคือแบบสวยมาก แต่ว่าเราก็สวยเหมือนกันนะ เออ เฮ้ย พูดไปพูดมาลืมดูเวลาเลย หนึ่งนาทีห้าสิบวิแล้วครับเพื่อนๆ หนึ่งนาทีห้าสิบวิแล้ว พูดไปพูดมาลืมดูเวลาเลย มา หนึ่งนาทีสามสิบแปดแล้วครับ สามเจ็ด สามหก สามห้า สามสี่ สามสาม สามสอง สามเอ็ด สามสิบ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก เอาประมาณสิบเก้าปุ๊บเราเริ่มวางเลยนะครับ มา เฮ้ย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  โอเค โอเค ขออีกนิดนึง สิบเจ็ดแล้วกัน ไป วาง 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 เรียบร้อยเพื่อนๆ โอเค น่าจะไปเป๊ะเลยนะครับ และหลังจากนี้เราเตรียมสปริงเกอร์เลยนะครับ สปริงเกอร์ก็จะมี master ซึ่งผมจะวางอย่างละอันนั่นเองนะครับทุกคน master advance godly basic อะไรประมาณนี้นะครับ วางอย่างละตัวเลย เดี๋ยวเราขอทำการย้ายมาประมาณตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขอแบบสวยๆเลยนะจ๊ะ ขอสวยๆเลย แมวมูล เจ็ดตัว เฮ้ย มันมี ผมมี ผมวางหกนี่ว่ะ จะเอาเจ็ดตัวมานอนได้ไงวะ <laughs> ประมาณสามตัวโอเคแล้วนะ มาขอแมวมูลนอนสามตัว <laughs> จะเจ็ดตัวเฉย มาครับ มาครับ ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วจังหวะนี้เพื่อนๆ ใกล้แล้วเพื่อน ใกล้แล้ว ใกล้แล้วเพื่อนๆ มาแล้ว มาแล้ว แมวมูลนอนปุ๊บ เราย้ายเลย เออ โอ้ ตรงนี้สอง โอเคอยู่ โอเคอยู่ วาง หนึ่งอัน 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 มาครับ พุ่งมาแล้วเพื่อนๆ ปึก ปึก โอ้ โอ้ my god โอ้ เพื่อนๆ ผมได้ใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราเช็คราคาเลย เราเช็คราคาเลยนะครับทุกคน ไอ้ที่เช็คราคามันชื่อว่าอะไรนะ อาร์ เอ็ม เอ อะไรเอ่ย อ่า อันนี้ โอ้ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอิมเก้าโอเคเดี๋ยวนะ มันต้องย้ายลงมาปะ เดี๋ยวนะทำไมผมไม่เห็นที่ราคามาเลยวะ อันนี้ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ อ๋อ รู้สึกมันเก้าล้านหมดเลยปะเพื่อนๆเฮ้ยแต่ว่าอันนี้ยังไม่รู้ อันนี้ยังไม่รู้ สิบแปด เอ็ม เพื่อนๆ ไม่ธรรมดานะ ต้นนี้ไม่ธรรมดานะครับ แต่ว่าถามว่าสู้แคนดี้ได้ไหมสู้ได้นะครับ สู้แคนดี้ได้นะครับ เพื่อนๆดู โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากเพื่อนๆ ต้นโหดนะเนี่ย โอ้ my god ซึ่งมันมีอยู่สี่ลูกป่ะทุกคนถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับทุกคนสี่ลูกและสี่ผล ใช่ผลของ Bone Blossom มีอยู่สี่ผลเลย แต่ว่าตัวมันค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ อ่า ขอเก็บทั้งหมดเลยแล้วกันนะ นี่ชุบ ชุบ ชุบ โอเค เรียบร้อย ไหนเรามาถือดูซิว่ากี่กิโล โอ้ ผมได้แค่เจ็ดสิบกิโลเองเพื่อนๆ ยังไม่ได้ใหญ่มากว่ะ ยังไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวคลิปหน้า ผมหาสูตรมาให้ใหญ่กว่านี้อีกเพื่อนๆ อ่า นี่เลยเพื่อนๆดู เพื่อนๆดู ใหญ่แบบใหญ่แบบนี้เลยนะครับ โอ้ my god ราคานะครับ อันนี้ก็ประมาณเปล่าๆนะครับ ไม่ มันไม่ได้ติดอะไรเลยเนาะ ก็สิบแปดล้านเพื่อนๆ ใช้ได้เลย ยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปในวันนี้นะ อย่าลืมทำการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆคิดว่าต้นนี้โหดหรือไม่โหด พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะ คิดยังไงกับต้นนี้เอ่ย พิมพ์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าผมจะทำให้ใหญ่กว่านี้เลย รอติดตามรับชมเลยนะครับ